สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือน การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวเมษนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณคือดาวศุกร์เลย แล้วก็คราวนี้นะคะ หลังจากวันที่ เก้า พฤศจิกายนเนี่ย ดาวศุกร์จะไปอยู่ในเรือนที่ดี ไปอยู่ในเรือนสุภะซึ่งเป็นเรือนที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย ถ้าเกิดมันจะมีอะไรอุปสรรคปัญหาในเรื่องความรักอะไรเข้ามาบ้างก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าดาวศุกร์ยังอยู่ในเรือนมรณะอยู่ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องสุขภาพ ในเรื่องของอารมณ์อะไรต่างๆในการอยู่ร่วมกันนะ ของคนที่มีคู่นะคะ แล้วก็คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอชาวต่างชาติ คนไกล คนที่อยู่ประเทศเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละภาคก็ได้ แล้วก็หลังจากวันที่เก้าจะได้เจอคนแบบในทางโซเชียลก็เป็นไปได้นะคะ มองว่าหลังจากวันที่เก้าความรักดีขึ้น ประคองไปให้ได้ช่วงนี้ต้องประคองนะคะ หลังจากวันที่เก้าหลายๆอย่างดีขึ้นในเรื่องความรัก มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากคนมีคู่ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ King of Cups นะคะ ใบแรกนะคะ มันจะมีอาการเหวี่ยงๆ <laughs> นิดนึงนะ มีความดราม่านิดนึง แต่ว่าจะเป็นฝ่ายไปในทางผู้ชายมากกว่านะคะ ในช่วงต้นเดือน อ่า มันก็จะมีนะคะ ในเรื่องของอารมณ์วินวีน มีเหวี่ยงเหวี่ยงนะคะ หรือในบางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความเจ้าชู้ก็ได้นะ อืม ประมาณนี้ คืออารมณ์มันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเสถียร ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ ในช่วงต้นเดือนนะคะ ขึ้นไพ่เอ่อห้าเหรียญ แต่ส้มมองว่านะ ส้มมองว่าถ้าเป็นในเรื่องเงินนะยังรับผิดชอบกันดีอยู่นะ สำหรับคนมีคู่อะ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีความห่าง มันมีความห่าง มันเลย มันมีความห่างที่สังเกตได้อะ เออ ในช่วงต้นเดือน มันเลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ชอบใจละ บอกว่าช่วงนี้ทำงานเยอะนะ เลยไม่ค่อยได้ดูแล take care ไม่ค่อยได้เอาใจใส่ แต่จริงๆที่ห่างไปอะเรื่องงานจริงหรือเปล่า นั่นแหละ มัน มันเลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าไม่ได้รับการดูแล take care เท่าที่ใจต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยส้มมองว่าในช่วงประมาณกลางเดือน ขึ้นไพ่ Queen of Wands หัวกลับนะคะ คือในช่วงกลางเดือน ส้มมองว่าประมาณเนี่ยวันที่สิบเป็นต้นไปเนี่ยแหละ จะมีการ take action นะคะ จากบุคคลที่เป็นผู้หญิง จะมี คือจากฝ่ายหญิงเป็นส่วนใหญ่ จะมีการเข้ามาควบคุมพฤติกรรม จะมีการเข้ามาดูว่าตกลงที่เธอไม่ดูแล take care ฉัน หรือแลดูห่างๆเหินๆนะ มันมีอะไรหรือเปล่านะคะ อาจจะเข้าไปดู คือ คือเข้าไปตรวจสอบ เข้าไปตรวจสอบหมดทุกอย่างอะ ของอีกฝ่ายหนึ่งอะ อืม เพราะว่าเราต้องการจะรู้ว่า เออ นะคะ เข้าไปตรวจสอบไม่ให้ทะเลถลาย เข้าไปดูแล เข้าไป คิว ซี อะไรต่างๆนะ นะคะ ดูแลพฤติกรรม ให้ ให้อยู่ในร่องในรอย อ่า ประมาณนี้ แต่ความสัมพันธ์ดีนะ เพราะว่าพออีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาคุมอีกฝ่ายหนึ่งยอมนะ <laughs> มันก็อย่างนี้ละค่ะ อาจจะต้องตึงๆหย่อนๆหน่อยเนาะ นะคะ ขึ้นไพ่ Two of Cups นะคะ ดีเลย พอมีการมาควบคุมพฤติกรรมบ้างเนาะนะคะ มันก็ดีนะ นะคะ ขึ้นไพ่สองถ้วยเลย มีการชวนไปทานข้าวกระชับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ดีเลิศ บอกเลยค่ะ นะคะ พอพ้นช่วงกลางเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปความสัมพันธ์ดีมากๆ นะคะ โดยเฉพาะคู่แบบคู่จริงอะ เออ คู่ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ จะมีการกระชับความสัมพันธ์ดีมากนะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่เดอะซันด้วย ในบางคู่อาจจะมีเรื่องของการ รับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยง หรือว่าเป็นการมีบุตร อ่า เป็นการมีอะไรใหม่ๆ นะมันสดชื่น มันเป็นพลังงานสดใส พลังงานเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นไพ่เดอะซันด้วย คือส้มมองว่า มันเป็นในเรื่องความสำเร็จนะคะ ของใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ก็ได้ ที่ส่งผลทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า เออดีอะ ดีนะ อะไรอะไรมันก็ดีช่วงเนี้ย อ่า เรื่องเงินเรื่องงานก็ดี เรื่องความรักเราก็กลับมาเข้าใจกันดีอะไรประมาณนี้นะ คุมอยู่คุมได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ที่สำคัญคือความรักมันจะสดชื่นมากๆ มันจะสดชื่นเหมือนย้อนกลับไปในช่วงแบบเราพบเจอกันใหม่ๆอ่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ สดชื่นจริงๆ Six of Cups เนี่ยมีการแบบเสียสละ อ่า เสียสละในที่เนี้ยหมายถึงว่าเสียสละในเรื่องของการ การให้ของมากกว่า การเปย์ การเปย์ <laughs> มันจะมีการเปย์กันนะคะ แล้วก็ส้มมองว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้น มีความเมตตากันมากขึ้นนะ หกถ้วยนะนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักของคนที่มีคู่น่ะ ดี ชวนกันทานข้าวแล้ว ชวนกันทานข้าวอีก เวลาประสบความสำเร็จอะไรก็ฉลอง มันดีมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่ที่ไม่ปกติเนี่ย มันอาจจะมีความรักเก่าที่กลับเข้ามาได้นะคะ มันเหมือนกับว่า เอ่อ ส้มมองว่าคู่ที่ไม่ปกติอ่ะ มันจะมีช่วงที่ดีสลับกับไม่ดีอ่ะ มัน มันมี มันมีสลับกันไป ในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังอ่ะ ถ้าเกิดว่ามีความรักเก่ากลับมา คนที่เป็นคนกลางอ่ะ ยังดูแลตัวจริงอยู่ได้ดีมากๆนะ ดูแลดีเลย แต่ว่าก็มีการแบ่งหรือเจียดเวลา ไปในเรื่องของคนเก่าด้วย อ่า คือต้องบอกว่า บริหารเวลาดี แต่ไม่ควรบริหารในเรื่องแบบนี้ อืม นะคะ เอามาดูกันนะ มาดูราศีนะคะ ที่มีอิทธิพล กับชาวเมษขึ้นไพ่สเตรนและ King of Wands หัวกลับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะคะ ส้มมองว่าตัวเขาเองจะไม่ออกไปจากความสัมพันธ์ ถ้าเขายิ่งถ้าเขาเป็นตัวจริงนะ เขาจะไม่ออกไปจากความสัมพันธ์แม้ว่าจะมีการแสดงตัวตนนะคะ เป็นการแสดงตัวตนของการที่อยากควบคุมเขาอะ อาจจะเป็นจากญาติฝ่ายหญิงของเขานะคะ หรือว่าเป็นผู้หญิงอีกคนนึง เป็นอีกคนนึงในความสัมพันธ์ที่แสดงตัวออกมาเลย แต่ว่าตัวเขาอะเหมือนกับว่าอาจจะมีการที่บล็อกทางฝ่ายนั้นไปแค่ชั่วคราวก็ได้ และแสดงให้คุณเห็นว่าเขาอะจะทำดีกับคุณมากขึ้นก็ได้นะ เออ ประมาณนี้เลย คือส้มมองว่าเขาก็กลัวเสียคุณไปมากๆอะนะคะ ถ้าเป็นเรื่องญาติๆเนี่ย ส้มมองว่าเขาก็จะจัดการปัญหาได้แหละ แต่เป็นในระยะชั่วคราวเท่านั้น เพราะว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงอะ ส้มต้องบอกแบบนี้นะ เขาไม่รู้จะทำยังไง บางทีก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่กล้าที่จะสื่อสารออกมาตรงๆด้วย ปัญหามันก็เลยยังอยู่ แต่ว่ามันได้รับการแก้ไขชั่วคราวนะคะ King of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ส้มมองว่าเขาเป็นคนโรแมนติกนะ เป็นสายเปย์ เป็นสายเปย์ เป็นคนโรแมนติก เป็นคนพูดดีเจรจาดี แต่ว่าในบางคนอาจจะมีแอบเจ้าชู้ แล้วก็ยังไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ในเรื่องของความลังเลใจในเรื่องของการแบ่งเวลานะคะ ในเรื่องของสองฝักสองฝ่ายเนี่ยยังแบ่งเวลาไม่ได้ เออ ใจดีใจกว้างจะเอาหมดแบบนี้ก็มีนะคะ เอามาดูกัน ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะ กรณีแรกคือความรักปกติส้มมองว่ามันเป็นเรื่องของญาติ อ่า ความรักปกติอาจจะเป็นเรื่องของญาติที่ว่าต้องการเวลาจากเขาหรือญาติเขาอาจจะไม่ชอบชาวเมษ ต้องการเวลาจากเขาซึ่งเขาจะพยายาม balance เวลาเพราะเขาทิ้งคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ เขาทิ้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปไม่ได้ค่ะ ครอบครัวเขาก็ต้องดูแล คุณเขาก็ต้องดูแลก็อาจจะต้องเห็นใจเขาหน่อยนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งคือการที่เขามีอีกคนหนึ่งเลย และส่วนใหญ่เป็นคนเก่าที่กลับเข้ามาแสดงตัวด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นความรักสามเศร้า และเขาเลือกไม่ได้ นะคะ คือเขาจะจัดการปัญหาให้จบแค่ชั่วคราวเท่านั้น เดี๋ยวเขาก็ทำต่ออีก แล้วก็อาจจะกับคนเดิมๆอีกด้วยก็ได้ อันนี้คือมันไม่ค่อย work เลยเนาะ เออ นะคะ ในส่วนของคนโสดเนาะ คนโสดสนิทโสดมีคนเก่าโสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนค่ะ ส้มมองว่ามีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก และเป็นสายเปย์มากๆ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยมีเข้ามา สายเปย์จริงๆ แต่ดูด้วยนะว่าโสดจริงหรือเปล่านะ ถ้าโสดจริงอะถือว่าดีเลยนะ เป็นคนแบบใจดีอะ เป็นคนใจดีมากนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เข้ามาภาพลักษณ์ดีมากๆนะคะ พูดจาดีภาพลักษณ์ดี แต่ส้มมองว่า เขา เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวอะ เขาไม่ได้มาจีบคุณคนเดียวอะ เออ มันเหมือนเขาสร้างภาพอะ ลึกๆเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นพิจารณาชาวธาตุไฟให้ดีนะ อันนี้คือต้องแบบสติ๊กเลยว่าต้องดีมากๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เข้ามาแล้วแลดูเป็นเนื้อคู่อาจจะเป็นคนที่เคยเจอคุณมาก่อน เคยรู้จักคุณมาก่อนแล้วเข้ามาในช่วงนี้ และส่วนใหญ่นะ จะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณ ส่วนใหญ่เป็นชาววันอาทิตย์ ถ้าเป็นธาตุไฟนะ อาจจะมีลูกติดเป็นชาววันอาทิตย์ หรือเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เพราะว่าขึ้นไพ่สองถ้วยนะ ถ้าโสดเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ คนโสดที่มีคนเก่า คนโสดที่มีคนเก่าเนี่ย อืม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไม่ยอมออกไปจากความสัมพันธ์ อันเนี้ยในกรณีที่เพิ่งมีการเลิกกันไปนะ ถ้าเพิ่งมีการเลิกกันไปนะ ส้มมองว่าเขายังไม่ยอมออก นะคะ ทำยังไงก็ไม่ยอมออก เขาจะอยู่ตรงเนี้ย พูดลำบากเหมือนกันนะ ในเดือนนี้เขาจะยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะมีการมาขอพัฒนาความสัมพันธ์ มาขอกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ และอาจจะมีการตกลงแต่งงานมั่นหมายหรือมีลูกด้วยกัน อันนี้มันชัดมากนะ นะ อันนี้มันชัดมาก คือส้มมองว่าในบางคนนะอาจจะมีลูกด้วยกันมาแล้วด้วย นะคะ มีลูกด้วยกันมาแล้ว แล้วลูกก็เป็นสายใยสำคัญเหมือนกันที่ ที่ทำให้กลับมาคืนดีกันอีกก็ได้ค่ะ เออ และสำหรับ คนที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะ ในการพูดคุยกันเนี่ย ส้มมองว่ามันก็มีเรื่องของอารมณ์นะคะ มีเรื่องของอารมณ์ที่ไม่ได้นิ่ง แต่ว่าคุณจะเจอคนที่เหมือนเป็นสายเปย์หรือว่าดูแลคุณดี แต่คุณต้องดูความเหมาะสมด้วยนะว่ามันมี toxic เข้ามาหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าบางทีมันมีเรื่องของคนเก่า ไม่รู้แหละอาจจะทางฝั่งคุณ หรือทางฝั่งเขาก็ได้ มันมีช่วงที่ห่างด้วยนะ การคุยกันเนี่ยมันมีช่วงที่ แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด มามาหายหายมีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูด้วยว่า แค่เรื่องที่ว่าเขาเปย์คุณนะ เออ การเงินมันโอเค แต่เขามามาหายหายคุณรับ toxic ตรงนี้ได้จริงหรือเปล่า คุณต้องพิจารณาให้ดี เพราะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะ ส้มบอกเลยว่า ต้องระวังการเอ่อท้องนอกสมรสนะ เพราะมันจะไวมาก โดยเฉพาะกับชาววันอาทิตย์ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ นะ เพราะฉะนั้น ในการพิจารณาดู อาจจะต้องไม่ไม่รีบร้อนนะ เออ นะคะ ในเรื่องของไพ่ Shadow Scap Tarot นะคะ ไพ่ Shadow Scap Tarot แนะนำวิธีการวางตัวอย่างไรนะคะ กับชาวเมษ ส้มมองว่าสำหรับคนที่เป็นโสดเนาะนะคะ คุณ ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกอย่างของตัวคุณเองนะคะ ให้กับคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ อืม เพราะมันมีแนวโน้มว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วเขามามาหายหายเราไม่จำเป็นต้องจริงใจกับเขานะ ไม่จำเป็นต้องบอกทุกอย่าง เออ ไม่จำเป็นต้องบอกทุกอย่าง เพราะว่าการที่คนคนนึงมามาหายหายมันบ่งบอกแล้วนะว่าเขายังไม่ได้จริงใจที่จะเข้าหาเราจริงๆ อันนี้ขอให้ดูให้ดี ดูความสม่ำเสมอเนี่ยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ส้มมองแบบนี้ว่า ในเรื่องของคำพูดอะ ในเรื่องของคำพูดบางคำพูดอะนะคะ ให้คุณกลั่นกรองคำพูดให้ดีก่อนที่จะพูดคุยกัน นะ บางทีเนี่ยเราสามารถควบคุมพฤติกรรมคนไม่ให้ทะเลถลายเนี่ยได้ด้วยการพูดจาด้วยเหตุผลก็ได้ ไม่จำเป็นต้องพูดทุกคำที่คิด บางทีชาวเมษเนี่ยมีคือมีอังคารเนาะอยู่ในราศีบางบางทีอาจจะอยากพูดตรงๆออกมาเวลาไม่พอใจ แต่ว่าส้มจะบอกเลยว่าอย่าพูดทุกคำ นะคะที่คิดเวลาที่จะเคลียร์กันให้ทบทวนถ้อยคำใช้คำพูดดีๆในการเคลียร์กันได้ <laughs> ประมาณนี้นะใช้คำพูดดีๆนะคะ จะจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังอืมนะคะ เพราะว่าแก้วที่มันร้าวเวลามันต่อมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะ นะคะในเรื่องของ ไพ่เอ่อ Oracle นางฟ้าค่ะแนะนำอะไรนะ กับชาวเมษบ้างมันมีอยู่สองฝั่งสองฝ่ายในเรื่องของความคิดแหละมันมีไพ่ Angel of Wealth นะคะในบางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่าคนโสดหรือคนมีคู่คุณเจอคนที่ support ในเรื่องเงินคุณดีมากๆแต่อาจจะมีอุปสรรคบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว gratitude นะคะมีอุปสรรคบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอย่างที่บอกว่าบางคนเขาก็ต้องแบ่งปันเวลา นะคะแบ่งปันเวลาให้ระหว่างคุณกับครอบครัวอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะคะ เนาะในเมื่อเข้ามาแล้วรับผิดชอบกันดีเป็นตัวจริงของคุณได้แต่มีเรื่องครอบครัวที่เขาจะต้องไปดูแลอะไรต่างๆก็ ส้มมองว่าอยากให้คุณแบบเหมือนเข้าใจเขานะเออนะคะ แต่ในอีกกรณีหนึ่งถ้ามันเป็น toxic ล่ะถ้ามันเป็นเรื่องของการที่เขาเปย์คุณดูแลคุณดีแต่ว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวอะ อันเนี้ยเราอาจจะต้องไป ทำความเข้าใจแต่ไม่ให้สุงสิง แนะนำเนาะมีคนเจ้าชู้เข้ามาเปย์เก่งเข้ามาแบบเนี้ย ให้เราทำความเข้าใจว่าบางทีเนี่ยการที่เขาเจ้าชู้เป็นเพราะเขาขาดความรัก อาจจะเกิดขึ้นนะคะหรือบางทีเป็นแฟนคุณแล้วอะแล้วเจ้าชู้อะบางทีมันอาจจะเกิดจากการที่เขามีปัญหาเรื่อง เรื่องครอบครัวการขาดความรักมาตั้งแต่ในอดีตนะคะจากครอบครัวของเขา ทำความเข้าใจได้นะคะ เราสามารถไปทำความเข้าใจเพื่อให้เกิดความเข้าใจเพื่อให้เราไม่เครียดแต่การที่คุณจะไปต่อกับเขาหรือเปล่า คือมันมีเรื่องของสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันดี และมีสิ่งที่มันเรียกว่า toxic ด้วย เราไหวไหม เราต้องตอบตัวเอง ใครก็เลือกให้คุณไม่ได้ หมอดูก็เลือกให้ไม่ได้ responsibility คุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง คุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง แล้วก็ก่อนตัดสินใจคุณอาจจะต้องดูเนาะ วิธีการคือ คุณอาจจะต้องดูว่า ในระยะยาวเมื่อคุณตัดสินใจ ทางไหนไปแล้วอะมันเกิดผลกระทบกับเราหรือคนรอบข้างด้วยอย่างไร แล้วเรารับได้ไหมในสิ่งที่มันจะเกิด รับได้ทางไหนก็ตัดสินใจทางนั้น อืม นะคะ เรื่องแบบนี้คือลองไปทำความเข้าใจดูแล้วคิดว่าจะไหวไหม ประมาณนี้นะ นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวเมษ ขอให้ชาวเมษมีความรักที่ดี โชคดีในความรักทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ